สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะ อี พี นี้นะคะกวางพาพี่ๆนะคะ มาชมบอนสีนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันบอนสีด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มแค่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นแรกกันเลยนะคะ
แรกนะคะก็จะเป็นมณีมรกตนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ มีสองต้นนะคะ เป็นไม้ผ่านะคะต้นนี้นะ อ่าต้นนี้นะคะกวางขอราคาสี่สิบบาทนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะมณีมรกตนะคะ ต้นแรกเลยนะคะสี่สิบบาท อันนี้จะเป็นอ่าลุ้นนะคะพี่ๆค่ะ แต่ว่าจะมีเพื่อนที่ผ่ารุ่นเดียวกันก็น้องก็จะด่างอยู่นะคะ อันนี้ให้ลุ้นนะคะสี่สิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะมณีมรกตนะคะ นี่นะคะสี่สิบบาทนะคะพี่ๆค่ะต้นที่สองนะคะมณีมรกตนะคะ อันนี้ลุ้นนะคะสี่สิบบาทนะคะ ต้นต่อมาจะเป็นอ่าน้องจะด่างแล้วนะพี่ๆนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มณีมรกตต้นที่สามนะคะ ต้นนี้กวางขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะผ่าจากแม่ด่างทุกต้นนะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ดูในคลิปก็ได้นะคะ ต้นนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นที่สี่นะคะ น้องก็นี่นะคะฮาร์ปแบบครึ่งแบบนี้เลยนะ ต้นนี้นะคะไซส์เล็กหน่อยนะ หนูขอราคาหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทนะคะมณีมรกตนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าเท้ารำไพนะคะพี่พี่ค่ะเท้ารำไพนะคะนี่นะคะ อ่านี่นะคะเท้ารำไพนะคะไซส์แบบนี้แล้วนะคะ หนูขอราคาที่สี่สิบบาทนะคะเท้ารำไพต้นที่หนึ่งนะคะสี่สิบบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะเท้าลำไพนะคะนี่นะคะ กำลังสวยเลยนะคะหนูก็ขอราคาสี่สิบบาทนะคะ ก็ขอราคาสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะน้องสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะ
นี้นะคะกวางขอราคา
ต้นต่อมาจะเป็นอ่า ลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะแนะนำต้นนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆชอบสายหวานๆนะคะแบบนี้เลยนะคะให้ชมทีละใบเลยนะคะ ดูสีของน้องคือสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆชอบสายละมุนนะคะต้นนี้นะ กวางให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ กระถางนี้นะคะหนูให้ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะจะเป็นลูกไม้สีสวยมากๆเลยนะคะแบบนี้นะคะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าลูกไม้เช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะพี่ๆแบบนี้นะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะต้นนี้นะคะหนูขอราคาที่สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทนะคะจะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะสี่สิบบาทนะคะต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีอ่าเพชรจรัสแสงด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะต้นนี้นะเพชรจรัสแสงนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกวางให้ราคา หกสิบบาทนะคะต้นนี้นะคะเพชรจรัสแสงนะคะหกสิบบาทนะคะ ต้นต่อมาจะเป็นเทวาสุวรรณนะคะ อันนี้เทวาสุวรรณนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะอันนี้ ไซส์โตแล้วนะคะต้นนี้หนูขอราคาเก้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะคะเก้าสิบบาทนะคะเทวาสุวรรณนะคะ เก้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ นี่เลยนะคะ เก้าสิบบาทนะคะเทวาสุวรรณนะคะต้นที่สองนะคะ ต้นที่สามนะคะ เทวาสุวรรณนะคะหลอดใหม่ก็แบบสวยมากๆเลยนะคะ เทวาสุวรรณต้นนี้หนูขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น ต้นนี้นะคะก็จะมีชื่อว่านารายนฤมิตนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะ อ่าต้นแม่อยู่ในตู้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกวางขึ้นขึ้นโชว์ให้ในคลิปก็ได้นะคะเดี๋ยวกวางพาไปดูนะคะ
ต้นนี้นะคะจะเป็นนารายนรมิตนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะคะพี่ๆค่ะ กวางแยกหน่อไว้นะคะ เดี๋ยวกวางพาไปชมอ่าลูกๆแยกหน่อไว้นะคะ
อันนี้จะเป็นลูกๆเขานะคะที่แยกหน่อไว้นะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะต้นนี้นะคะนารายนรมิตนะคะกระถางนี้นะคะกวางขอราคาที่หกสิบบาทนะคะ ต้นนี้หกสิบบาทนะคะ ต้นพี่นะคะพี่ๆค่ะ ต้นนี้นะคะ นารายนรมิตนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะต้นนี้กวางขอราคาที่แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาทนะคะต้นนี้นะคะแปดสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นอ่านารีบุรพานะคะพี่ๆค่ะกำลังสวยเลยนะคะต้นนี้นะ นารีบุรพาต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่ สี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทนะคะแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นเจ้าสาวนะคะพี่ๆค่ะ เจ้าสาวนะพี่ๆต้นนี้นะ อ่าต้นนี้เจ้าสาวหนูขอราคาที่ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ้าสาวนะคะ แล้วก็จะมีเก้าทับด้วยนะคะพี่ๆต้นนี้นะ หลอดใหม่มากำลังสวยเลยนะคะแบบนี้นะ เก้าทับนะคะแบบนี้นะ เก้าทับต้นนี้นะคะกวางขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะต้นต่อมานะคะชายชนนะคะชายชนเหลือไม่เยอะแล้วนะคะถ้าเป็นไซส์ราคาหลักสิบนะคะ แบบนี้นะคะชายชนต้นนี้นะหนูขอราคาสี่สิบบาทนะคะต้นนี้นะคะชายชนนะคะขอราคาสี่สิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นลูกไม้แบบนี้นะพี่ๆอันนี้แนะนำนะคะว่าน้องสวยจริงๆนะลูกไม้ต้นนี้นะคะกวางเคยขายในกลุ่มบอนสีไปอยู่นะคะ อ่าต้นนี้นะหนูพิเศษนะคะให้ เอฟ ซี แล้วกันนะคะต้นนี้นะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะหนูขอราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่าน้องเป็นลูกไม้ที่สวยจริงๆนะคะต้นนี้นะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าณเมืองนนท์นะคะพี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์แบบนี้เลยนะคะกระถางนี้นะคะหลอดใหม่กำลังขึ้นมานะคะกระถางนี้นะคะณเมืองนนท์นะคะกวางขอราคาที่หกสิบบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์นะคะต้นที่สองนะคะ หกสิบบาทเช่นกันนะคะแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์นะคะหกสิบบาทนะคะต้นต่อมานะคะจะเป็นลูกไม้แบบนี้เลยนะคะ อ่าแม่เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเปิดใบใหม่มาคือสวยแบบนี้เลยนะคะลูกไม้นะคะสวยมากๆเลยนะคะกระถางนี้นะคะ กวางให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะใบใหม่ออกมากำลังสวยเลยนะคะหลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะแบบนี้นะกระถางนี้หนูก็ให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวกวางพาไปชมอ่าบอนสีต้นต่อไปกันเลยนะคะ
ต้นต่อมานะคะอันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะพี่ๆค่ะบอนโบราณนะหนู พอดีป้ายชื่อมันลบนะคะอันนี้จะเป็น ไม้ผ่านะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นบอนโบราณนะพี่ๆมีสามกระถางนะคะ มีสามกระถางนี้นะคะหนูให้ราคากระถางละ แปดสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะต้นที่หนึ่งนะคะเป็นบอนสีโบราณนะคะพี่ๆค่ะทรงใบแบบนี้เลยนะคะเผื่อมีพี่ๆชอบนะคะแปดสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะนี่ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองก็แปดสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะน้องกำลังน่ารักนะคะ ใบแบบนี้เลยนะคะแปดสิบบาทนะคะต้นที่สามนะคะบอนสีโบราณนะคะหนูจำชื่อไม่ได้นะคะต้นนี้นะคะแล้วก็จะมีบอนสีใบแปลกด้วยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆตามหากันนะคะแบบนี้นะ แบบนี้นะคะหนูให้ราคา หกสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะคะหกสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นพวงซับนะคะพี่ๆค่ะ พวงซับจะเป็นอ่า บอนสีที่มีแบบว่าก้านแข็งแรงนะคะใบแบบนี้เลยนะคะอันนี้พวงซับนะคะ พวงซับนี่หนูขอราคาที่ห้าสิบบาทนะคะพวงซับนะคะ ต้นต่อมาจะเป็นรักเอยนะคะรักเอยรุ้นนะคะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะหนูขอราคาที่ห้าสิบบาทนะคะเพราะว่าน้องไซส์โตแล้วนะคะ ห้าสิบบาทนะคะต้นต่อมาจะเป็นบอนใบแปลกเหมือนกันนะคะพี่ๆบอนแปลกแบบนี้เลยนะพี่ๆเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ดูแต่ละใบน้องขึ้นมาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกระถางนี้นะคะหนูให้ราคาสามสิบบาทพอค่ะ ใบแบบนี้เลยนะคะสามสิบบาทนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์ของได้เลยนะคะต้นต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะ ลูกไม้สวยๆนะคะแบบนี้นะ
ทรงจะเป็นใบแบบเขาเรียกใบอะไรนะคะใบพัดหรือเปล่าคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ กระถางนี้นะคะหนูให้ราคานะคะหกสิบบาทนะคะ แบบนี้เลยนะคะหกสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้แบบทรงใบ ใบหอกๆแบบนี้นะคะพี่ๆ กระถางนี้นะคะหนูให้ราคาสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทนะคะแล้วก็จะมีปิดท้ายสวยๆนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้ที่มีความเข้มแล้วก็มีสีออกเป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆนี่นะคะหนูหนูมีให้สองกระถางนะคะกระถางนี้นะคะกวางขอราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะ จะเป็นลูกไม้สีแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆเอาไปเลี้ยงแบบผสมเกสรอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะนี่กระถางที่สองนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ส่วนของกวาง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะหรือว่าพี่ๆอยากได้ต้นไม้อ่าบอนสีต้นไหนนะคะสามารถทักไลน์กวางมาได้เลยนะคะกวางยินดีอ่าให้บริการนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพาเข้าไปชม บอนสีปิดท้ายสวยๆกันในตู้โดมกันเลยนะคะ